มีหลาย ๆ คนทักมาทำจมูกที่ไหนทำไมดูเป็นธรรมชาติจัง หรือบางคนก็ทักว่าทำหรือเปล่านะนะคะ
I don't want love.
สวัสดีค่ะแนทนะคะ ตอนนี้แนทเสริมจมูกเทคนิค Mor-recon กับคุณหมอตุ๊กค่ะ ตอนนี้ได้ สิบเอ็ด เดือนแล้ว เสริมมันเวลาถ่ายรูปหน้าตรงอย่างเงี้ยมันไม่มีมิติเลยตรงสันจมูก
So is it from
เลยตัดสินใจมาเสริมจมูกกับคุณหมอตุ๊กค่ะ
It from you?
มีเพื่อนหลาย ๆ คนมาเสริมที่นี่ค่ะ เขาก็บอกว่าแบบมันเป็นธรรมชาติมาก คุณหมอตุ๊กทำดีมากเลยค่ะสนใจเลยเข้ามาปรึกษากับคุณหมอค่ะ
Is it from
หมอตุ๊กก็ได้อธิบายมาว่าปัญหาพื้นฐานจมูกเราอะระหว่างหัวตาตรงเนี้ยค่ะ มันจะขาดมิติ ก็ตรงปลายจมูกอะมันอาจจะเชิดขึ้นไปนิดนึง หมอก็เลยบอกให้ปรับรูปร่างรูปแบบจมูกให้มันดูละมุนขึ้นนะคะหลังเสริมนะคะ มีหลาย ๆ คนทักมาถามว่าทำจมูกที่ไหนทำไมดูเป็นธรรมชาติจัง หรือบางคนก็ทักว่าทำหรือเปล่านะ
I don't want her.
ก็สำหรับใครที่สนใจทำจมูกนะคะ ก็แนะนำมาที่ Dmor Clinic เลยค่ะ คุณหมอตุ๊กทำเป็นธรรมชาติมากค่ะ ไม่โป๊ะปังแน่นอนค่ะ
I don't want her. If she isn't you.